โอ้ยเรามันดัง
ฟางฟาง
จ้าแม่
เอา
ลมนมหลอกอูก
เดี๋ยวผมหลุด
แม่เขาแม่เร็ว
เออ น่าจะกินแต่ว่า
คือหน้าใสเถอะอายุหกสิบ
ใส่หยังใส่หัวไป
คือหน้านวลหน้างามแต่แม่ คุณน่ะหน้าผากกับพี่รอยหย่นรอยหยัง หกสิบปีคอยสิทำ คอยซ้ำแม่น้ำหวานบอพี่น้องใช่ป่ะ หกสิบปีคอยจะให้เท่ากับแม่น้ำหวานอีก
บ่ซ้ำ
แม่น้ำหวานฟินคลับเปิดไปเลยเปิดช่องเลย เปิดช่องสร้างมาได้เลยแม่
โอ้ยวิตามิน
มิดจิรี
มิตร
มิดจิริจิริมิดจิริจิริมิดจิริเอาแม่บอกค่ะไปเยี่ยวคนเยี่ยว
มิตร
ห้ามเข้าน้ำมันจะบอกมันจะบอก
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแม่แซมสักครู่นะจ๊ะ เหมือนแม่แซมไหมนี่ ผู้ใหญ่บ้านทำให้ยายเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่รักสวัสดีพี่จอย ช่องบอสจะบินก็เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะรอบอสเข้านะแป๊บหนึ่งเด้อ แม่แซมกับบอสอยู่ร้านวันนี้วันพรุ่งนี้น่าจะได้เข้าร้านอยู่วันที่สามวันที่สี่วันที่สี่อย่าลืมนะซื้อบัตรจองตั๋วนะคะเรามีกีฬาสีโตเกียวมิวสิกสวัสดีผีเสื้อปีกเรกสวัสดีพี่น้ำมาสวัสดีทุกคนเลย มาทำอะไรแถวนี้น้องนะ
สวัสดีครับ
ฝากลูกชายหน่อยนะแต่ว่าลูกชายโดนเหมาทุกวันเลยงงมากรักแม่แซมรักพี่ฝ้ายเหมือนกันพี่รักสวัสดีค่ะ
ทุกคนจำได้ไหม จำผมได้ไหมนี่
ไม่มีการหลับการนอนกันเลยทุกคน
ช่องนี้คนดูเยอะมาก
พี่แฟนต้า เห็นไหม วันนี้มีรายการบอสร้องแม่เต้นไหมต้องรอชมแม่แซมเลิศ
หมอลูกชายแซมมาแล้ว
เมามาดิเมาเหรอนี่
ใช่ครับ
เมาลูกชายแม่แซมไปแล้วน่ารักมาก
ไม่อ้าหรอครับพี่หรอ แม่หยุด แซมมี่หยุด อะไร
เขาถามว่าวันนี้จะมีรายการบอสร้องแม่เต้นอีกไหม
มี
ฉลาดขั้นค่ายแม่
โชว์ โชว์นี้สำคัญมากบอสร้องแม่
พี่เบตตี้สวัสดีค่ะฝากดูแลบอสด้วยเต็มที่ค่ะอยู่กับบอสตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง หมดสิทธิ์มีผู้บ่าวนะคะเพราะว่าอยู่กับนี่ทุกตลอดเวลา ลูกชายแม่แซมหล่อค่ะ Top of the top นะ ฝากหน่อยนะนี่
นี่บอกท็อป โอ้ยฉันอยากท็อปเนาะ
ใช่ แม่แซมสิโชว์อย่างมือนี่พี่แอล
มันท็อปอย่างวะ
พี่แอลรอชม
มันท็อปเพราะอะไรนี่
เมาพอบิ๊กได้บอ
ลูกค้าชอบครับ
อ๋อดูแลดี
ใช่ดูแลดีครับ
คอนเสิร์ตจะมีวันที่
ตอนไหน
สิบเก้า เป็นน้องชายของเมกพี่จอย วันที่ สิบเก้า เป็นน้องม่อนมานะคะ น้องม่อนมา
แล้วทำไมหมดล่ะ แม่ไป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 ดูแลลูกค้าเจ้านั่น
โอเค ได้ค่ะ
ขอชี้ที่ยุ่แม่น้ำหวานต่อ แม่น้ำหวานมีหน้าที่อยู่หน้าห้องน้ำน้ำหวานฟินคลับ สาวน้ำหวานฟินคลับรอติดตาม หกสิบยังแจ๋ว โอ้ยคันค่าอย่างบุเขาเสือ บอสเปิดช่องแม่น้ำหวานเลยว่าสั่น คอยเราแม่เราสิเราแม่เราสิไปง่ายนะคอยเราสีด่างเราสีด่างเราจะทีมควาย
โอ้ยบ่บ่บ่กล้า แท้ ตะ ตะไลออกยังสิกอคาไว้อยู่เลยจ้า
แม่น้ำหวานหน้าห้องน้ำนะครับอยู่หน้าห้องน้ำ ดูแลความปลอดภัยทุกอย่างทงขยงทางขยะ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายและ ผู้คุมเกมตรวจตาทุกๆวัน ปีหน้าหกสิบจะได้เงินหกร้อยแล้ว ขอแสดงความยินดีกับแม่น้ำหวานหกสิบหกร้อยบาทรอคุณอยู่ กินให้มันหมดนะหกร้อยบาทนะ แม่มีลูกค้าเมาบออยู่นี่
นี่ถึงอ้วก
แต่แม่ก็ดูแลกันเนาะ
แต่แม่ก็ดูแลคือเก่า
ใครมาแม่ก็ดูแลหมด
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวให้แม่หน่อยนะห้าร้อยบ้าง ไม่ย่างไก่ซื้ออะไรดิ เอาขอยก็บอกรู้ขอยก็บอกรู้เรื่องมันนี่
ใคร ใครอ้วกใคร ดูแลตัวเองไม่ได้ก็คือเข้าไปดูแลเขา หยิบกระดาษอะไรให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่อ่าน คอมเมนต์
เฮ้ยแม่อ่านบ่ได้อยู่
เห็นไหมน่ะยังอะไร
เชิญนี่ยังบ่นะมันเป็นภาษาอังกฤษอีกค่ะ
เหมือนเชิญอันนั้นมันเป็นอันนั้นมันขึ้นติ๊กต็อกมาเชิญแทนอย่าง ศูนย์
แม่ก็ปึกมือรวยคือว่า
ไปแม่สูมาอย่างอยู่นี่เอาคำเมาสิ เออหนาสิเป็นคนเมาเนาะ
โอ้ยคิงบอกไปเรื่อย
หนาคือเมียนห่างนี่
คิงบอกไปเรื่อย
หนาคือเมียนเก่าเนี่ยมีคนเมาเอ้ย
สวัสดีครับ
หนาคือบ้านนำโศกนี่
ขายตลกให้เบิ้งครับพี่น้อง ก็เลยเขาจะเรื่องเหรอ
ไปยังมาโจกยังมาอย่างอยู่นี่โอ้ อานะจานที่รีซุปนี่ ดีเจมาแล้วโอ้ยดีเจแล้วหล่อขนาดนี้งง พาดีเจไม่สู้
ไอ้ว่ามีแต่ผู้หน้าตาดีๆจ้ะมีแต่คนหน้าตาดีๆดีเจก็หล่อก็สวย
สวัสดีค่ะ
นักร้องก็สวย ลูกค้าก็สวย
ลูกค้าก็สวยเอาไลฟ์สดเอาไลฟ์สดเอา เอาไลฟ์สดลูกค้าวิ่งหนีมาดิ
มีวันหนึ่งอุบล เหมารถ
ว่าไงว่าไงแม่
เหมารถตู้มาหนึ่งรถตู้คันใหญ่
ไลฟ์สดอยู่ดิ ได้ไปหาโต๊ะไหนโต๊ะโต๊ะไหน โอเคได้ไปหาโต๊ะด้วยพี่ ได้ไปหาอยู่โต๊ะมันติดไลฟ์สดอยู่แหม ปิดไม่ได้มันเขาเขาดูห้าหมื่นอยู่ตรงนี้น่ะ ดีเจมาคุยกับ เอฟ ซี เร็ว ดีเจไม่รอขนาดนี้
สวัสดีครับ
ดีเจมาสายแล้ววันนี้น่ะ
ว่ายังไงครับ
ไปไหนมา ว่าซูนเท
ขอโทษขอโทษครับเอื่อยครับเอื่อยครับ
ไม่ให้อภัย เอ้ยครับเอ้ยครับเอา
เอื่อย
เอ้ยครับเอ้ยครับเอาเอ้ยครับมาเร็ว
เอื่อยครับ
เห็นเสียงไงเห็นเสียงหน่อยอย่าง
เสียงแบบไหนบอดเสียงแบบเสียงบอดกับเสียงหน่อยขึ้นกัน
เสียงเธอเสียงเธอ เสียงเธอแหม
เอื่อยครับเอื่อย
หนึ่งสองสาม
เอื่อยครับ บอกลา บอกลายังบ่ได้ลืมเลยครับมื้อนี้ครับ
ดีเจหรอ
ครับ ยังบ่ได้ลืม
อ๋อดีเจโคตรหล่อ อ๋อดีเจแม่ ดีเจมันคือเจดีเลยซู
พี่พี่ปอไป
เอา แม่ดีเจเขาคือสูงรอแต่แม่
สูงรอหุ่นดี
แต่มันมองตื่นสวยแม่ มันตื่นนอนแม่ดีเจเขาแม่ ดีเจฟินคลับ
ไปเปิดไปเปิดเพลงให้
คนดูสามพัน
ให้ลูกค้าที่ร้านนี่แหละ ก็ให้ไปเปิดที่บ้านเขาต่อ
อ๋อ
ยาวเลย เอื่อยคอเอื่อยคอ
ดีเจฟินคลับยังมารออยู่สูงหรือเมื่อยน้ำ
เอื่อย เอื่อยครับมาหาผมได้ครับ
เมาดีเจได้บอสี่สิบเดือนเดี๋ยวบอกเขาบอกเมาดีเจได้ไหม
มาเหมาที่ร้านก็ได้ครับ
สี่สิบเดือนไหม
ออนไลน์ออนไลน์ก็ได้ครับ ออนไลน์ก็ได้ครับมาหา
<laughs> ไปเปิดดีเจลูก
มาหาอยู่ร้านนะครับ มาหาบักหลาเด้อ
หน้าหน้าเหมือนน้องยูริเลยเขาบอก
มาหาบักหลานะครับฟินครับครับ มากันหลายๆเด้อ อีกแล้วหน้าเหมือนยูริยูริคือใครผมไม่
ยูริคือดารา
ดาราประจำค่าย
ใช่ไป search ดูเลยเนี่ย แม่บอกต่อเร็ว อ่ะคอมเมนต์
มาเด้อจ้ามาเด้
โอ้ย
อ
เอ้าสวัสดีครับนึกว่าไม่มา
ดีเจมีน
เออดีเจคนนี้ก็หล่อ
นึกว่าไม่มา
เดี๋ยวคนนี้หล่อกว่าอีกนี่เอาไปเข้าเลย
แต่มันไม่มันแต่มันไม่ค่อยกินข้าวมันน่ะ
ใช่ ผมแห้งมาก
พี่ต้องกลับแล้ว
เอ้า พี่จะกลับแล้วเหรอ
กลับเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อนึกว่าพี่เอ้าแกมาเหรอ
พี่น้องดีเจฟิตขายอีกคนนึง อันนี้คือดีเจนะครับเอาพูดขายของขายของขายของ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีเจฟินขับนะครับผมผมเล่นวันจันทร์แล้วก็วันเสาร์นะครับถ้าใครว่างๆมานะครับผม
คนดูเห็นไหมคนดูเห็นไหม
เท่าไหร่โห เยอะมาก
ป้าดีเจพี่อยากก็รอได้สูง
แหมทำไงพ่อ
โอ้ยกูงงมาก อนาจารย์นี่เลยฟินครับ
หันมาเที่ยวฟินคลับกะ ไม่ให้ดื่มแม่บ้านได้เลยจ้ะ แม่บ้านก็อยากได้ดื่ม
สงสารแม่บ้านนะเด้อหกสิบ
สงสารแม่บ้าน
หกสิบเหรอเด้อ
แม่บ้านก็อยากได้ดื่ม
แม่ก็สิดื่มบอกแม่ดื่มเบื่อปะ
แม่กินบ่เป็น
เบื่อทุกอย่างเลย
กินเบียร์ไม่เป็นกินน้ำน้ำธรรมดา
เบื่อเบื่อเบื่อ คอยบอกว่าเบื่อไม่ใช่เรียนไม่ได้เบื่อ
ดีใจหลายได้มาอยู่ลำบอนดีใจหลายภูมิใจหลายแต่ตะกี้ได้ยินแต่ซื่อ ให้ว่าเห็นอยู่ในโทรศัพท์อยู่ใน YouTube โอ้ยเป็นตาหักให้วันมาเห็นตัวจริงนี่เบิดส่วนสุแนวเลยเป็นตาหักหลาย ยิ้มก็ยังหวานวางสันโลดไปเว้าให้ลูกค้าฟัง เว้าให้ไทบ้านฟัง
มาไหนแม่
ฟันจังไดมาสวยคักสวยแน่แท้ เป็นเหลี่ยมๆเงาๆแหมสันบอกเออเอาไป เฮ็ดเบิด เป็นหลายแสนก็เลยบอกให้เพิ่นฟัง ตายปากก็ ก็บ่ล่วงบ่หล่นฟันนะ ฟังลึก <laughs> คนยังมางามค่ะงามแน่โอ้ย
ขนาดขนาดยองเฮา
บ่แม่นมันอีหลีเบิ่งมาแต่ใดเท่าใดเลยตั้งแต่เล่นโทรศัพท์เป็น
น้องเมียน ป้าบพี่น้อง ดีเจมารอปลำปลาเรือแท้ แต่มันมากมากบอกกันนี่ เดี๋ยวไปหาเด้อตัวเลยนะ ตัวยังก่อ ตัวยังก่อยัย
ลืมลืมเลขโต
เว้ยสองแปด
พี่ดูคนดูนะ
คนดูห้าหมื่นตรงนี้เอา
เจอกันครับไว้มาวันเสาร์นี้นะครับมาพรุ่งนี้ก็ได้ มาพรุ่งนี้ก็เจอ
ดีเจยังขึ้นมาเออสู
เออเดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนจะถึงแล้ว
ไปเร็วเดี๋ยวไปดูหาดูบูธ ดีเจ อะไรก็ดีเจพี่น้อง โอ้ยดีเจมานั่งอยู่นี่นี่ เขาคงไปค้นหาเร็วค้นหาเธอเขียนว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะเห็นตัวเองนี่ลง เขียนเข้าไป ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พิมพ์ ดีเจฟินขับ หน้าตาดีตื่นสายโอ้กูเมื่อยน้ำ นี่ โอ้ย ไลฟ์สด
สามดื่มจ้ะสามดื่มโต๊ะหนึ่งเก้าจ้ะ สามดื่มครั้งที่หนึ่งสามดื่มครั้งที่หนึ่งเนาะพี่จ๋ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดสามแล้วสามดื่มครั้งที่สามโต๊ะหนึ่งเก้าจ้า
หนึ่งแปดหนึ่งแปดออนไลน์เปิดวันที่สี่จ้ะ
ห้าหนึ่งโต๊ะวีต่อ
ยังไลฟ์อยู่
ห้าหนึ่งโต๊ะวีต่อครั้งที่หนึ่งห้าหนึ่งโต๊ะวีต่อ
สองชั่วโมงครึ่งแล้ว
ให้โต๊ะที่สองครั้งที่สามค่ะ ขออนุญาตสองกลุ่มสุดท้ายขออนุญาตคนละสองหนึ่งโต๊ะสองหกค่ะสองหนึ่งครั้งที่หนึ่งสองหนึ่งครั้งที่สองและสองหนึ่งครั้งที่ สามขออนุญาตค่ะหก
อะไรอะไร มึงก็ขับรถมาได้มา
สามหนึ่ง สามหนึ่งที่หนึ่งสามหนึ่งที่สอง
นี่เจ้าของรถ
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่เจ้าของรถไปจอดไว้ตรงนี้
มาเบอร์ใส่เบอร์ใส่
สองหกสองหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
รถมีเบอร์
เอาเดี๋ยวคนหมายของเลย
สองหนึ่งครั้งที่สาม
ดาราเรานี่
เอาปกติเลย เอาหน้าเขาไม่ไกล
เสื้อขาวคือเด็กเสิร์ฟนะครับ เสื้อขาวคือเด็กเสิร์ฟพี่น้อง
จะขยับรอบดีเจ เป็นตั้งแต่
พี่น้องข่อยเมื่อยได้หรอข่อยจะปวดขาแห้งตอนนี้